ครับพี่น้องสวัสดีครับมาแล้วช่องวินมันทรงพาเลาะ วันนี้พาพี่น้องมาตึกแห อยู่ศรีสะเกษพี่น้องเอ้ย ลงสระ บ้านแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ย หลุดหลุดเป็นตะมีปลาบ่เนาะ เขาเฮ็ดหยังล่ะกัน นะพูด เดี๋ยวนะไปเบิ่งเพิ่นก่อน เฮ็ดหยังเพิ่น เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง
แล้วกูเล่นมาบุกจอเขาเลย เป็นยังว่าจะตกยันเนี่ย
โอ้ขวด มีหนูบ่เนี่ยนะ
งูดี
ได้แน่ละบ่
ตัวนึง เอ๊ะจังแม่นจัง
งาน
แม่มึงก็ว่าเอียนอยู่นี่
เอียนเนี่ยมันหยิบหยิบไม่มือเลย
มันเอาบ่ได้จริง
ได้เย็น
ว่า
อืม
เอียนเนี่ยว่ะ
เอาเหล็กมาเอาเหล็กมาแทงมึงล่ะ เอาเอาเหล็กเอาเหล็กมาสกัดลงนี่เบิ่งแถวแถวพูดพูด
แค่เย็นพี่น้องเอ้ย
พูดมันเหล็กงอไปทางนั้น เอียนล่ะแต่ว่าจกบ่ทันได้
ถ้าบ่เขาคือกัน
โอ้ยตายหมดเลย
โอ้ยปลาก่อนประมาณไว้ตัวนั้น
หลุดหลุด
เอียน เขาได้ เห็นได้หรอ
ได้ละคือ
คือใหม่
ใส่ตัวหนึ่งใหญ่วะ
โอ้ยข้างหน้าข้างหลัง
พูดพูดพูด พูดเลาะเลาะพูด นั่นนั่น ขวดขวดมาพี่เบิกกอบเจ็บมือ
โอ้เห็นแล้ว ใหญ่ตัวนี้
พี่พี่มันดักลงมาพี่
เดี๋ยวลองแข่งกัน
เออ เอียนล่ะคือนี่ โอ้ยดินดินอยู่ดินอยู่ ดินอยู่เอียนเอียนดิน ดินอยู่ดินอยู่ บ่บ่แทงลงมาพี่เอียนเล็กมันดักมาพี่
อันตะพี่
เออเล็กมันเหลือแค่ตีนกันด้วยเหรอ
อยู่แล้วสิว่าแต่ถึงกัน
นี่โอ้ยเอียนนี่หลีว่ะ
เย็นยังวะ
พอนพี่พัดกับต้องหิน นั่นล่ะลงไปมันเล็กบ่เลิกดงเจ็บมือล่ะ ค่อยๆอยู่ลงไปในเหล็ก
ยังคือมีผักตบหลายเลย วันนั้นคือจังมีผักเกษตรผักกันนั้น
โอ้นี่บ่เล็ก
เออเล็กลงไป
เล็กยังคือเสียงวะพี่
เสียงไปไหน
พี่
แต่นั่นล่ะมันไปทางนั้นตีเอียน แต่ยังว่าเล็กเล็กไปทางนั้นเล็กบ่เล็กได้กอบเล็กนี่ตื่นนี่เยอะเลยนี่ คืออยู่ดอกแค่ถือว่าไดดีบ่แห้ง
ถือข้อ
คือข้ามกลางล่ำล่ะ
โอ้ยไปโคเอ้ยแน่นแม่ไก่กูนี่
เอาหนูยังออกมาหนูน่ะคุบมึง
เต้นลงน้ำจ้อมเลยเนี่ย
สองละ วานแหน้ำก้นเลย จะกัดให้มันอยู่
ว่าคันได้เห็นนี่
นั่นน่ะฮะฮะเหรอ อวยปักไหน คือสีตึกตึกบกหนึ่งดิน มันขึ้นไปพูดบ่ก่อน
มันสิโง่มาหาหูมันเหรอ โง่ถือหางอยู่ตัวนั้นนี่เด้
บ่คือสิบ่ถือหางแต่ถือหางดีล่ะ ไว้จังไดล่ะมันเหล็กบ่ลึกอันนี้บ่ยาวปานใดดอกเหล็ก มันค่าหินก้อนหนึ่ง โอ้ยมือเจ็ดมือเบิ่งที่หลัง
ขาดหมดแล้วจกหิน โอ้ข้าหินก่อนนี่ดีนี่
อืมค่าหินก็ยังว่า หาลายเอาออกบ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวจกหินหอดโต๊ะเอียนไว้ดิซับเลยเลย โอ้
ไปน้ำเหล็กเอาไปน้ำเหล็ก หาหอมไว้เลยแหละเพิ่นว่านะตะหลวย ไปแล้วตอเล็กไปเพียงคออยู่เจ๊แทนถือไว้ยังว่าให้จกอยู่ครึ่งมือโอ้ยตายเลยเว้ยอยู่ จะหายตะหลวยอยู่คนจะหาย หาหอมหากูเลยเพิ่นว่านะตัวสิมีแม่ เห็นบ่ละของนี่ยันดินอยู่ พ่อล่ะ
จังเหลียว
เด็ก
ไม่ได้คือ
บิดได้แล้วคันนี้เอาแล้วเด้อคันนี้ บิดได้แล้วคันนี้ โอ้ยขาดแล้วขาดเลยคือ
ขาดเป็นยัง
โอ้ ย
โอ้ว่าได้ซ้ำ
ว่ามันดีเลยเนาะ
คอยแล้วรุ่นใช่ไหมท่าน
อืม
เอาเลยดู
หนึ่งตัว
ได้คู่หนึ่งบ่ได้เนาะ
เลย
เอาเบิ้งน่ะเลาะหินนั่นแหละ
ไง
อยู่น้ำหินอีก
อืมอยู่ในหินไปทางไหนเนาะชื่อเหรอยันจังสิถือวงไหนต้น
หัวนั่นไว้แล้ว
เพดีดพินก็มีได้พ่อใหญ่ดีดพิน ไม่ใหญ่เฮ็ดหยัง
ย่างปลาขอน้อย
ปลาคอหน่อย
ใจล่ะปลาคอน
เขาย่างปลาขอน้อย
ปลาคอ
สามตัว
ที่เก็บปลาไว้ก่อน ที่เอาไปล่างเฮ็ดปลาร้ากิน เครื่องรถก็ที่เฮ็ดมากเลย
ถ่ายแล้ว
เฮ็ดกับปูใส่น้ำร้อนเฮ็ดกับปู
ถ่ายแล้วได้เฮ้ยนี่
ไทยคือไทยไทยขาดพูดไทยขาดไปซื้อเลยเลย
เปิดปลาดุกคุยกับแสบได้นี่
ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่เก็บปลาอยู่
นี่ปลาดุกนี่ ล่างน้ำ
พูนของของของแสบไม่ใหญ่
บ่ครับได้ต้ม
มาเด้อกินปิ่งปลา
มามามาไปเลย กำลัง บ่บ่มากินปลาอยู่นะ กินปลาซาในค่อยแข็งเลย
บอกไปเลย คำคำอันนี้คำรามก <laughs> ตัดออกเด้อคำลามกนี่
เป็นหยังล่ะขอยบ่ออก
จอดรถแม่เดียวนี่นะ
อืม
ยังคือเป็นจังไดเลย
อืม จังได๋ข่อยบ่ออก
โอ้ยแมวเผาปลาอยู่เฮ้ยน่ะ ไม่ไงไม่ปลาต้องเมียเมียเมีย ปลาดุกกุย แมว แมวคือบอกกินปลาวะเฮ้ยแมวคือบอกขูบปลาวะ ฮะ ว่าน พูดอะไรสักอย่าง
เฮีย โอ้ยขี้ไรขี้ไร
<laughs> กี่ไรกี่ไรบ่บอกก็หูดอก
เฮ้ย
นี่ตัวหนึ่ง ปลาดุกหน่อยโอเคเก็บไว้ในวันนี้ว่า
เอาปลาดุก โอ้นี่
สองตัวเก็บนะ
อันนี้เก็บตัวนี่
เสียเสียเลย